เขาหล่นรถ นั่นน่ะได้รถอีกแล้ว
โดล่า A L D O
ไอ้แจ็คโดนไอ้หยองนะ
ตีกันอยู่ป่ะตรงนู้น
มันตกรถมันตกรถ
ไปดิไปช่วยดิไปช่วยดิไปช่วยดิ
ยอง ดูดิ
ต่อก็ยิงไม่แตกจะร้องที่อะไรปัญญาอ่อน
ไม่ต้องขยับรถ
อยู่ไหนแล้ววะ นี่ข้างล่าง
ไม่ต้องยิงแล้วขัง
ไม่ต้องยิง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  ไม้ไม่ต้องเล่นไม้ไม่ต้องเล่นไม้ไม่ต้องเล่น
ไม่มึงหลอดเฮียอะไรมึงหลอดเฮียอะไรสัตว์ฮะรถบักเฮียอะไร
ถอยเลยเอาไม้เล่น
มันต้องยิงแล้วมันต้องยิงแล้ว กระสุนนี่อ่ะ
หนุนล้อมมันขึ้นมาเดี๋ยวกูใส่หัวมันอ่ะ เย็ดเย็ด
ไปตีตามตัวไปเลย ตีตามตัวไปเรื่อย
ๆตีไปเรื่อยๆเปลืองยาเปลืองเกาะ
เขาขึ้นรถได้ไงอ่ะ
ยิงอยู่
เฮียลุงเล่นกูมาว่ะอ่ะ อย่ามาได้ตอกตอกเอาดิไอ้เหี้ยหนีเก่งกับมึงสัตว์เลือน หนีเก่งกับมึงไม่ดิ เก่งกับมึงเก่งกับมึง
ขึ้นมา เหินนะมันเหินมันเหิน ทางเขาอำนวยทางเขาอำนวย เขาอำนวย
วนกลับ
หนีเก่งแล้วหนีกูได้ป่ะไอ้เลือน
ไม่พูด
แดงคอนขึ้นแล้วไก่ปิ้งแล้ว
ไปไหนแล้ววะเออ สงสัยหูกูหลอนกูนึกว่าเสียงออกมาทางนี้ไอ้เหี้ย นึกว่าเสียงมันมาทางนี้ไอ้สัตว์พลาด
นะมันมานะมันมา
ตะลงครับเอาเฮ้ย ตะลงได้ยินป่ะ
เควหน่อยดูเควหน่อย
ไอสัตว์เพื่อนมึงบ้ามมึงเห็นไหมเนี่ยไอ้โง่แจ็คพูดไม่ดู
มึงปัญญาอ่อนที่อะไรมึงกับปั๊มไอ้โง่
มึงปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเห็นเพื่อนมึงไหม
สัตว์อย่าหลง
โง่อย่าเลือนให้มาก
เหยียบกูอีกเหยียบกูอีกเหยียบกูอีก
เหยียบเพื่อนมึงไปเหยียบมึงเห็นไหมน่ะ
ลงรถลงรถลงรถมาหน่อยมาหน่อยข้างล่างล่วงล่วงล่วงข้างล่างข้างล่างมาหน่อยมาหน่อย
ไอพี่ไฮหล่น
ขับไปเลยขับไปเลยขับขับไป
มากลับมา
มารอพี่รอพี่รอพี่
ไม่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 กูอยู่ตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ตกหลายคน
มาขับมา
ตกแต่คนอะไรมึงไอ้สัตว์ อย่าให้กูเม้มไม่เฮีย
กูมาช่วย
ยิงมาลงเลย
ไอหนึ่งไอหนึ่งมันต้องช่วยเพื่อนมันต้องช่วยเพื่อน
ไอ้ทำเหี้ยอะไร เฮ้ยเหี้ยเอ๋อจัดเอ๋อจริงเอ๋อจริง
กูน่าจะไปไล่บัมรถนะ
เดี๋ยวชุบไม่เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง
กูน่าจะไปไล่บัมรถให้เพื่อนเล่นไปเพื่อนเยอะมาก
เอาเขาไว้
เฮ้ยรวมรวมรวมเล่นตรงเพื่อนกลับมากลับมาเล่นบนบ้าน
กลับมาเล่นบ้านก่อนให้เพื่อน
กลับมาเล่นบนบ้าน
เด้งศพหน่อยเด้งศพหน่อยใคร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 ตายอ่ะเด้งศพหน่อย
เฮ้ยชุบเพื่อนชุบเพื่อนเราเหลือเยอะไอ้เหี้ยมันมโนเหี้ยอะไรว่ามันเหลือเยอะวะไอ้เหี้ย
ชุบชุบพี่ดับชุบพี่ดับ ใครไม่รู้อ่ะหัวขาวอ่ะพี่ดับปะชุบแล้วนะชุบแล้ว
ปล่อยปล่อย
เหี้ยอะไรมึงไอ้สัส
เอ้ยเอ้ยเพื่อนอย่าให้เพื่อนนอนนานอย่าให้เพื่อนนอนนาน
ปิดตัวปิดตัวชุบมันหน่อยปิดตัวชุบมันหน่อย
มึงมโนคุยอะไรวะไฟมึงมโนคุยอะไร
ไม่ตายไม่ตายกูไม่ตาย
โอ้ยทำไมกูโหดจังวะ
กันหน่อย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 
นอนนานชุบมูบินหน่อย
ไอ้โง่ไอ้ควาย
เยอะเลยเยอะ เลยเยอะเลยเยอะ ปิดดิปิดดิ
ชูพี่นับอยู่นับอยู่นะ
เอาดิไหวไหว
หวยเอ้ยเฮียโคตรเยอะ
อย่าให้เพื่อนนอนนานอย่าให้เพื่อนนอนนาน
เอพีเคไหวไหวไล่ปิดไล่ปิดเอพีเคไหว ไหวชิวไหวชิวไหวชิวมันชุบเพื่อนบนรถบนรถไหวชิว
เฮีย หามุมเล่นคนลำบากอ่ะโดนลุมแบบผมโดนเล็งจัดเลยอ่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่ไหวเลยอ่ะเฮียโดนลุมชิบหายอ่ะ
จ่าเด้ง
เหี้ยโคตรเยอะไอ้สัตว์
ช่วยจ่าอยู่นะช่วยจ่าอยู่
เอ๊ะชุบเพื่อนนี้มึงชุบเพื่อนนี้นะเพื่อนนอนอยู่นะ
ไม่ตายแล้ว
จ่า
ไอ้ไอ้ไฮไอ้ไฮ
ถีบให้เดี๋ยวถีบให้เดี๋ยวถีบให้เดี๋ยวถีบให้
ชุบแล้วชุบแล้ว
ถีบแล้วถีบแล้วถีบแล้วอีโม
ไม่ได้ได้ไป
ดูไอ้ฮะ
ช่วยจ่าอยู่
มันยิงว่ะไอ้เหี้ย
สวย
สวยมันบุกรถมันเอาบุกลูกตำรวจมามึงเอามันเลยเอาต่อเลยเอามันต่อเลยมึงเอามันต่อเลยเอามันต่อเลยให้มันโดนยึดอาวุธไป
เอาดีพี่เอาเงินเลยไง
เอาเงี้ยไอ้สัตว์
ไอ้โต้เอาดิ
เอาเงินเลยไง
เออ
เพื่อนออกมาชุบเพื่อนออกมาชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยตรงเนี้ยชุบเพื่อนหน่อยชุบพี่ดาบชุบพี่ดาบชุบพี่ดาบ
เหี้ยโคตรแข็ง
ไม่รู้โดนใครวะน่ะ
ไฟไม่ยังแข็งไอ้สัตว์
เอ้ยชุบ
เพื่อน
ตำรวจมามันไม่เก็บ
มันโดนตำรวจมา
เป็ดเนี่ยมันไม่เก็บอ่ะ
เก็บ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 
จึ๊บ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 อะดาแดะดาแดะ
เก็บเก็บออกด้วย
ชุบพี่ดาบชุบพี่ดาบไปไปไปออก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 พี่
ชุบไปชุบไปชุบไปกูกินยา
เหี้ยไม่ไหวแล้วว่ะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่
ไม่ผมปลดล็อกรถแล้วผมจะขึ้นรถเว้ยแต่แม่งไม่ทันตัวแม่งเดินเออๆอะ
กระเป๋าอะไร
ขึ้นขึ้นไม่ได้
ชุบพี่ชักยังเดี๋ยวกูชุบ
อยู่มันขอบศพมันกองกันนะเดี๋ยว
เอามึงชุบใครเดี๋ยวรอดูแป๊บนึงไม่ต้องรีบ
นี่นะนะ
คิวไงเละเลยสัตว์
โอเคโอเค
อ่ะกูชุบพี่ชักต่อ
ไม่เดี๋ยวชุบให้ชุบให้
อ่ะ
หมดแล้วนะที่ชุบหมดแล้วครับ
ตะกี้ผมชุบไม่ได้นะตรงเนี้ยผมกินยากันอยู่
รถหลุดไม่เป็นไรผมไม่ได้ลากอยู่ละ
จะพี่มาแล้วนะ
หน้าที่ผมฟรีจะตายครับอะไรก็ได้
แล้วทำไมผมชุบพี่อ่ะพี่พี่ชุบบอสหน่อยเฮ้ยชุบบอสหน่อย
เอง
นี่นี่โอเคโอเค
โอเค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 
สามอันน่ะกูอ่ะ
เสียจัดเหี้ย
เดี๋ยวกูชุบเอง
แม่งอย่างเยอะเลยอ่ะ
คุ้มคุ้ม
ไหนวะ
เฮ้ยเราโดนห่อคนนึงปะใช่ปะ
เหี้ย
นายนายนายรถหลุดอ่ะนะ
รถรถรถกูหลุดนะ
รถหลุดอ่ะนะ
รถพี่ชักหลุดนะทุกคน
รถกูหลุดเหมือนกัน
เอามา
ตำรวจไม่เห็นเหรอเขาแทงอ่ะ
เล่นเราได้นะเรามีศพนึงนะหน้าบ้านนะ
คนเราน้อยอ่ะทำไมเราทุบช้ากันเกินอ่ะ
ตกหมดเลย
ฮันมานี่ฮันฮันมานี่
จะชุบใครพี่โบขอขอขอยาปั๊มหน่อยเอ้ยขอ
รวมรวมใหม่เอาใหม่ตะกี้เราพลาดออกไปข้างนอกเว้ยมันเลยแยกเป็นสองไฟ
พี่ชักพี่ชัก
ว่า
พี่รถรถพี่อยู่ตรงนู้นผมเจอแล้วรถพี่โดนโดนเตะใช่ไหม
เพื่อน
ไม่กูมันขึ้นรถแล้วกูล็อกรถมันไม่ล็อกรถกูที่เราพลาดออกไปเล่นแล้วมันแยกวงกันอะนั่งเลยแบบอันนี้เลยนี่ไงนี่ไง
อันนี้พี่อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงชิบหายละชัก
เฮ้ยไหว เฮ้ยเอามึงชนกูทำไมอ่ะ
พี่ชักโดนนอกบ้านนอกบ้านมาดิ
อยู่ตรงนี้คนเดียว
นอกบ้านนอกบ้านนี่นี่รถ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 ยิงหน่อยพี่
ชักว่าวดีกว่า
ชนระวังชนระวังชนคน
ดีเอามึงต้องเอามึงต้องเอามึงต้องเอาตัวเดียวเอาตัวเดียว ถ้าถ้าบอสไปเราเล่นง่ายช็อปแค่ตัวเดียวเอง
บอสคือ
หลบเลยพี่หลบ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 ไม่ต้องมายืน
ชักชักชักพี่
เฮ้ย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 
ล็อกรถด้วยล็อกรถด้วยล็อกรถด้วย
เจพี่
บุญไปเลยตีตีตี damage ไปเลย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 จะตายจะตายสิ ไอ้เหี้ยชักไอ้ไก่ไอ้ไก่
ผมขอโทษนะพี่
ไอ้เหี้ยไก่ไอ้เหี้ยไก่ไอ้ชักไอ้ไก่
ไหว
ไอ้ชักไอ้ไก่ไอ้ชักไอ้ไก่
ทำควยอะไรได้สัตว์ เฮ้ยอย่าชนคนนะอย่าชนคนนะมึงจะขวางทำไมอ่ะ อีปืนดีอีปืนดีพี่กี้
คือรถอะดิ
อีปืนดีอีปืนดีไอ้ควายกูเดี๋ยวพี่ปัญญาฆ่าไอ้โง่ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนจัด
ยายาไปโดนเขา
ไปดิไปดิไป
ยิงยางดิยิงยางยิงยาง
คนขับตกคนขับตกคน
ขับตกขึ้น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 ทางขับ ยางยิงยาง
ออกดีออกดี
ยางยิงยาง
เฮ้ยใครขับรถอะไรอ่ะ
รถชนรถชนรถชน
วุ่นวาย
ไปเลยเด้อ ลูกคอ
อยากขึ้นพี่
ไปเลยไปเลยกูรอดอยู่แล้วไหว
โอเคโอเค
ถอยมาถอยมาถอยมา
ทีนขับดิทีน
บอลรอดแล้วบอลรอดแล้วบอลรอดแล้ว
ลูกกูน่าจะโดนอ่ะ ส่งลูกกูไปตายแทนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเป็นสิบเลย ไอ้เหี้ยมันเป็นสิบเลยสาไลตีกูเป็นไก่เลยไอ้เหี้ยได้นะ กูไม่เล่นกับมึงแล้วกูเอาจริงแล้วด้วยไอ้เหี้ยนี่
มาโดนเหรอ
ที่ยากันช่วยชีวิตชิบหาย ฝูงลิงไล่ตบแมวไอ้เหี้ยก็น่ากลัว ชิว รอดด้วยตึงพอ เหี้ยไม่ตึงนี่หว่างั้นงั้นน่ะไอสัตว์ ผมโดนเลงว่ะเหี้ยเล่นยากมากเลยอะจริงปะ
ชักผมขอโทษพี่มันบัมมาโดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรถอยู่ไหนอะ
ผมตามไปพี่จะพัง
อย่าให้มันไฟเรื่อยๆดีแล้วให้มันเสียของไอ้เหี้ย อยากไฟเพื่อปล่อยมัน
เฮ้ยอยากให้มันยิงล้อฟรีดิ
อย่าให้ยิงมันยางดิอย่าให้มันยิงยางก็ขยับรถ
ตกกันอ่ะ ตกสองตกสองตกสอง
ออกไปรถดิหยอง ต้องมาแล้ว ฮะ
มาพี่มาพี่ครับพี่มาพี่
ทำไมเขามีปืนอ่ะอ๋อสภาไม่ใช่ เอ็ม เค นี่
พี่ชักมาพี่พี่ชัก
เหี้ยมันโคตรฉลาดมันเอารถจอดดักแล้วแม่งก็ดักดักชน
อะไร
เหี้ย เข้ามาก่อน ไม่มีดักนะรอบนี้ ใจหายหมดไอ้เหี้ย
มีอยู่มันจ้องพี่อยู่อ่ะเดี๋ยวพี่
ไปแล้วไปแล้ว อ่าปีศาจกลับมาแล้วไอ้เหี้ย เมื่อกี้ที่ไฟแพ้ผมรีบรถเพราะว่าไอ้นี่เว้ย
ต้องตอมอนะโบอาตัวบักนะ โบอาไม่ทันแล้วโบอาตอมอนอกบ้าน
ตอนนี้คนเรา สามสิบแล้วป่ะ
รวมรวมใหม่รวมใหม่ใจเย็น
ไม่น่าถึงมีคนแค้นด้วย